สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดภารกิจใหม่ เฮ็ดโครงการใหม่อีกเด้อบัดพี่น้อง เลี้ยงมดแดงเด้อบัดเลี้ยงขายไข่มดแดง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ด แต่ผมก็ อันนี้แล้วล่ะเฮ็ดคอกไว้แล้ว ไปไปเบิ่งกันครับ นี่ครับที่แรกเป็นคอกตั๊กแตนเนาะผมก็ปาดผ่าออกแล้วนี่ ปาดผ่าออก เอา ตะข่ายมาใส่นี่ ผมก็ไปเอามดแดงมาใส่ เอามดแดงมาใส่นี่ คือเพิ่นว่า ถ้าเราเอามดแดงมาใส่จั่งซี้อีกสองมื้อเขาจั่งสิหารัง เขาเขาจั่งสิเข้าแบบว่า เห็นไหมเอาขวดโหลเข้าไปไว้จั่งซี้แม่นบ่ เขาก็สิมาสำรวจเบิ่งว่า มันสิเฮ็ดรังได้บ่ มันสะอาดบ่จั่งซี้นะ กระปุกนี้พี่น้องต้องล้างให้สะอาดเดะ ล้าง นี่ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เริ่มเข้ามาสำรวจแล้วเนาะ นี่เข้ามาทางในก็มีเลย ก็เขาสิสำรวจแล่นรอบทางนอกเขาเจาะรูรูเดียวครับทางล่าง นี่ก็เริ่มอันนี้กันแล้ว ตัวนี้ก็เริ่มมาสำรวจแล้ว ผมใส่แค่หกกระปุกครับ ที่แรกผมว่าสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เอาคอกตั๊กแตนมา ตั๊กแตนตอนนี้คนเลี้ยงหลายบ่เป็นหยัง เอาคอกมันมาเลี้ยงนี่แหละ ตั๊กแตนก็เลี้ยงคือเก่าเลี้ยงไว้ให้ ยามนั้นก็สิเอา มาเป็นอาหารให้มดแดงคือกันครับ สิเอามาเป็นอาหารให้มดแดง ผมก็ เรียนนำอาจารย์ YouTube คือกัน ผมเบิ่งเพิ่นมา ผมคิดว่ามันคือ อยู่ในบ้านเราเนาะ บ่ทันมีไผเลี้ยง ผมก็เลย อ่า ลอง ลองเลี้ยงเล่นเล่นเบิ่ง เรียนผิดเรียนถูกไปพี่น้อง นี่ตอนนี้เขากำลังสำรวจกันอยู่นี่ สำรวจด้านนอก แต่ตัวเข้าไปข้างในก็มีแล้ว ตัวนั้นเข้าไปข้างในแล้ว หลายแล้ว แต่ตัวบ่ทันออกจากรังก็ผมเพิ่งเอารังมาใส่ว่าหั้นพี่น้อง นี่ เพิ่งเอารังมาใส่ว่าหั้น ก็คือเขาก็สิขนไข่ขนหยังเขาขึ้นไปนำแหม มันมีไข่ผากเนาะ รังหนึ่งมันมีไข่ผากพี่น้อง ตอนนี้ก็แล่นรอบดังไปก่อน แล่นเล่นแล่นสำรวจ เพิ่นว่าอีก ประมาณสองมื้อเขาสิเข้าไปอยู่ เขาสิขนนั่นขนนี่เข้าไป เขาสิถักใยเอาไข่เอา ไข่ผากไข่หยังขึ้นไปเนาะ เพิ่นว่า ผมก็ จั่งใดล่ะ เอาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เอาจั่งซั้นคือเพิ่นนั่นล่ะ ตอนนี้ก็ มดแดงก็เริ่มสำรวจ คือผมก็ใส่มดแดงรังเดียวเนาะพี่น้อง เอ้ยต้นเดียวไหม ต้นเดียวต้นเดียวกัน เพิ่นว่าถ้าใส่มดแดงหลายต้นมันสิ กัดกันตาย ก็รังนี้ขึ้นเทิงๆมันหลายอยู่ ให้มันอันนั้น นี่ละเอาเดี๋ยวเพิ่นก็สิสำรวจ เพราะว่าเดี๋ยวใบไม้มันก็สิแห้งไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยมันก็สิคือรังร้างแหมพี่น้องมันก็ต้อง สำรวจหาหม้องอันนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็สิเอาจานใส่น้ำหวาน โอ้น่าสิพู้นละให้เขาเข้ารังก่อนเดี๋ยวผมจั่งสิเอามาใส่ ตอนนี้เขากำลัง คือเราย้ายบ้านใหม่แล้วเราต้องสำรวจเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ต้องสำรวจเบิ่ง เขาก็สำรวจแล่นสำรวจคือกัน สำรวจเบิ่งหมด พู้นตัวไข่ผาไข่หยังมันหล่นเขาก็สิขนขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวก็รอเบิ่งเขาก็สิหารังของเขานั่นล่ะ นี่ ที่แรกว่าบ่ทันให้เพิ่นเอาอันนี้ลงมา เอามดแดงลงมาเพิ่นพั้น เอาลงมา ครูบาปุ มื้อนี้วันพระคือสิบ่เป็นหยังดอกเอามาเลี้ยงเล่นซื่อซื่อพี่น้อง ห่ามันอันนี้พอได้ใส่ก้อยปลาไปซั้นล่ะ พอบ่ได้ไปหายาก คืออยู่เดะเนาะพี่น้องเฮ็ดลองเฮ็ดเล่นเบิ่งครับ ลองเฮ็ดเล่นเบิ่งนี่ก็เป็นคอกตั๊กแตนแล้วนี่ผมตัดออกนี่ผมเอากรรไกรตัดออก ตัดผ้าทางเทิงกับทางหน้ามันออกเพราะว่าทางหน้าผมสิเหลือไว้แหน่ย้านไก่มานี่แหมยามเราเอาอาหารเอาอันนี้ให้มัน ย้านไก่เขามากิน ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน อ่าว่ามื้ออื่นเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า มดแดงนี่สิเข้ารังบ่หรือสิเขาสิอยู่จั่งใดเขาสิอันนี้จั่งใด เขาสิเฮ็ดรัง ในขวดโหลเราบ่ คือตอนนี้เขาสำรวจอยู่แล้วล่ะ เขาสำรวจอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ต่อไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ